ครับอย่างต้นนี้นะครับพันธุ์นี้ก็คือพันธุ์ก้านยาวนะครับทุเรียน3 น้ำสมุทรสงครามนะครับอย่างต้นเนี้ย มี5 ลูกนะครับแต่ลูกล่างๆเนี่ยลูกที่เขาให้ราคามานะครับก็คือเขามาซื้อจากสวนเนี่ยลูกละ 5,000 นะครับส่วนข้างบนเนี่ยต้นเดียวเนี่ยมี2รุ่น ข้างบนเนี่ย 20,000 นะครับเพราะว่าน้ำหนักของเราอ่ะคือไม่เกิน2 โลครึ่งเราจะอยู่ที่ 5,000 นะครับที่เขามาให้แต่ถ้าเลยน้ำหนักตรงนั้นไปเขาให้ 20,000 นะครับเราก็มีตอนนี้ในสวนก็มีประมาณเกือบ10 ต้นนะครับผลผลิตปีนี้ของก้านยาวนะครับไม่ใช่หมอนทองก็อยู่ที่ประมาณ200 กว่าลูกนะครับเพราะก็ต้องเข้าใจว่าแบ่งๆกันไปนะครับทั้งประเทศนะครับไว้สำหรับคนที่ชอบนะครับว่ารสชาติของก้านยาวอย่างหนึ่ง หมอนทองอย่างหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ ขั้นต่ำก็ถ้าเกิด ไอ้อย่างเงี้ยคือปีนี้ต้องเข้าใจว่าสั่งปีนี้อีก4 ปีได้ทาน แล้วคืออย่างสมมติสั่ง10 ลูกผมจะให้ชิมทั้งประเทศแค่5 ลูก คือเกลี่ยกันไปแบ่งๆกันไปเพราะว่า ในกลุ่ม Facebook ของผมก็เข้าใจกันหมดเพราะว่าไม่มีน้อยสินค้ายังมีน้อยแต่อีกปี2 ปีข้างหน้ารับรองได้ทานหมดทุกคนที่สั่งจองนะครับ ก้านยาวนี่ก็ 5,000 ถึง 20,000 นะครับอย่างหมอนทอง ก็ลูกละพันแค่นั้น ลูกละพันนี่3 โล 6 ขีด ยัน4 โลครึ่งถึง5 โลเราจะคะกันไปเพราะเราไม่ชั่งชอบลูกไหนนะครับก็เอาลูกนั้นได้เลยตัดได้เลยครับแล้วเราของเรานี่ทำแบบออร์แกนิกนะครับเราเกษตรอินทรีย์อย่างเดียวนะครับ
ทำไมทุเรียนสมุทรสงครามถึงรสชาติดีเพราะอะไร
กลิ่นน้อยนะครับเม็ดลีบเนื้อละเอียดมันอร่อยนะครับแล้วก็เปลือกบาง คือยังไม่เต็มเท่าไหร่นะครับแต่ทีนี้ว่าเราจะให้ชิม มันเป็นยังไงเนื้อเนียนละเอียดไหม เนี่ย ต้องอย่างนี้ เนื้อจะเหลือง